สวัสดีครับวันนี้อยู่กับซุปเปอร์ฮีโร่ดิแหมแปลงร่างของเราครับวันนี้ครับ อ้าวกับเจ้าหมาม่วงแหม เอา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 เลยครับเอาเลยครับ กับเจ้าโอลอ อ้าวมารับเต้นนี่ครับ อ้าวเต้นโชว์ครับอ้าวกับเขาเล่นเต้นได้ของเราวันนี้ครับ มีโอลอฟนี่ครับซุปเปอร์ฮีโร่ของเราตัวนี้ครับ อ่าเต้นโชว์เลยครับเต้นโชว์เลยครับ อ่าเวลาอีกครับกับหมู โอ้โอ้โอ้หมูดันใหญ่ครับหมูดันใหญ่เลย อ่าแน่ ใหญ่ครับแน่ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ฉายไฟได้ตัวนี้ครับ อ่าเดินฉายเลยเดินฉายเลยอ่ามีลิงตัวนึงครับ อ่าเออ อ่าลิงชิมแปนซีตัวนี้ครับ อ้าวนอนไปเลยนอนไปเลย เจ้ามันมอดมอดมอด อ้าวแน่ เต้นกันใหญ่เลยเต้นกันใหญ่เลยครับ แน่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  โอ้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  อ่า อ่าแน่เอาว่าวันนี้เต้นดีครับมาเลยเลยอ๋อ เอาว่าเขาขึ้นนะครับขึ้นช้างขึ้น เอามอนเลยครับ เอาเอานอนดิ้นไปแล้ว เอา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  เอา มันมั่วกันหมดแล้วตอนนี้อ้าว อ่าเต้นครับเต้นครับเต้น อืม แน่อ๋อเออ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย